ครับผมตอนนี้ คุณหมอก็ได้เตรียมเพลง
ได้ยินไหมเจ้า
นะครับเตรียมเพลงเดี๋ยวผมจะมา
หมอได้ยินของแตะ หมอได้ยินแต่
อู้ กับลุงชัยก่อนว่า ลุงชัยได้ยินผมอู้อ่ะประเดี๋ยวนี้ได้ยินเหรอ ยิงไปอู้มาเลย
ก็เพลงเนี่ย
เพลงก็ยัง
เพลงมันออก
เพลงอะไรอย่าง
โอ้โหเจ้า
อ้าวก็ฟังประเดี๋ยวนี้ได้ยินหรือยังเพลงเสียงเพลงเข้ามาหรือยังบอกว่าจะมีอะไรอย่างเกิดขึ้นในการเล่นเกมคุณห้ามถอดเด็ดขาด เข้าใจก่อนที่อู้เนี่ยโอเคโอเค โอเค ไอ้อย่างแปลกหน้าซื่อเกิดเดือดแค่
โอเคมาได้ยินแต่มาได้ยินแต่เออมาได้คิดจุ
ได้ยินเหรอ โอเค
นี่
โอเคเดี๋ยวเขาจะมา เออว่าไปแล้วบอกเฮ้ยสมองสมอง แต่ว่า
เมลอนเมลอน
โอ้เกมนี่ว่าแทบไม่ได้เล่นกันละ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ว่าละ ไม่รู้
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
แล้วจะเริ่มกันได้หรอ
มาโอเค
โอเคไหมคุณหมอโอเค
โอเค
เออเดี๋ยวคิงยุทธคิงฟังเต้นด้วยค่ะคิงยุทธก่อนฟังเต้นฟังคำถามฮือพอก็เออ ฮือพอก็ปากคุณหมอเนอะคุณหมอจะใบ้คำแล้วลุงชัยอู้ให้ตรงนะ มีแค่ห้าหรือว่าหกคำถามคำใบ้คิงเข้าใจแล้วอย่า
เข้าใจเอาออกข้างหนึ่ง เอาออกข้าง
เป็นยังไงใจลงอ่ะ
โอ้ไอ้อี้ฮะได้ยินกะ
อ๋อได้ยินแล้วเนาะ
เออ
เดี๋ยวคุณหมอ คุณหมอปิ่นเปิ้นจะใบ้กรรม เปิ้นจะใบ้กรรมจะอ่าน พยายามพอที่ปากคุณหมอ ว่าเปิ้นอู้กรรมว่าอย่างแล้วคุณก็ตอบส่วนมาเลย โอเคอ่ะ
เออ
โอเคแล้วเดี๋ยวผมใส่ไว้ก่อน พอปาก ดูปากคุณหมอแล้วก็ตอบให้มันตรงเนอะอ่ะเอา
คำแรกได้แล้วล่ะ
ได้
หมอนทอง
เอา
หมอนทอง
ฮัลโหล มันได้
คำที่สอง
อ่าคำที่สอง
ผสมสี
เอา
ตาส้มจี
เออเกือบนี้เอาไม่เอาไม่พอปากพอปาก
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ละใกล้ละ
ผสมสี
เออ
ตาส้มจี
สุดยอดเกือบละพอปากพยายามพอปากคุณหมอ
ฟังผสมสี ผสมสี
เอา
ปะส้มจี
เออ เกือบละแหมน้อยเดียวจะถูกละเอาเตรียมพ่อเตรียมพ่อ
ผสมสี
มาส้มตี
เออ จะได้ละจะได้ละ จะได้ละเอาพอเอาแหมรอบ
แถมรอบแถมรอบ ผสมสี
พระสมศรี
เออ
ได้
คำต่อไป กะล
กะล่ำ
ว้า
อันนี้ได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 ้
คำนี้ได้ไปละ นี่ก็ สังกะสี
สังกะสี
มันยังได้
ไม่ได้ยิน
เปิดดังแหมหน่อยได้กันเนี่ย
โอเคแล้วก็ ดอยหินแตก
เฮ้ยหิพอนี่
ดอน หินแตก
ลงเกือบเนอะดอนไง
ดอน ดอย ดอย หินแตก
โดน หิน แตก
เออไม่ใช่
ก็ถูกแล้วเราบ่าไอ้ยังก็ไม่ได้
ดอย ดอย หินแตก
โดน หินแตก
ใช่ไม่ใช่
ดอย ดอย
ดอยหินแตก
เออ โอเค สารพี สารพี
กะล่ำปี
สุดยอดสุดยอด สุดยอด
สารพี สารพี
กะ ละ ปี
ยังบัก พอพอปากคุณแบบพอปากมันดีๆอ่ะ
สาละพี สา ละพี
กะ ละ ปี
ใจใหญ่คุณมาตั้งใจอ่ะตั้งใจอ่ะ
เออ
สา สา ละพี
สา รากปี
สาละแล้วหนึ่ง
มันมาได้ จะมาแล้วจะได้แล้วอ่ะเห็นน้อยเดียวน้อยเดียวอ่ะ
สา ละพี
อ๋อ
อ๋อ
สาลาปี
เออ
โอเค
เอาเอาพอพอปาก
ไก่ ไก่ชน ไก่ชน
กะเทยดอย
เอ้ ย
อะไรเนี่ยวะไก่ชน
กะหังดอย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้แล้วได้ละเยี่ยมได้ละ ได้เตือนเนอะมันใจ
เนี่ย
เอาพอ
ไก่ชน
งงงงก็ งงนั่น เอออะไรอ่ะ
ไก่ชน ไก่ชน
เออ
ไก่โจร
เอ้ย เอาแหมรอบสุดท้ายเนอะสุดท้ายละ สุดท้ายแล้วฟังหมอเอา
ที่หัวเส้นเนี่ยเนี่ยดึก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 เนี่ย เพลงมันเปิดเนี่ย
ไม่มีไอ้ให้มันได้ยิน
เออ
จริงได้ยินเหรอ
ก็คิดยังมาร้องเสียพ่อ
เขือเทศ
อ่า
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
เอออันนี้ง่ายโอเค
โอเคเนาะ
โอเค
โอเคครับผมสำหรับเกมนี้ก็จบไปนะครับขอขอบคุณคุณหมอด้วยหมอปีนเนาะ
แล้ว
ครับ
อ่าขอบคุณครับผมขอบคุณ
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับไป เอาไว้เล่นเกมอื่นเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย จืดปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว